ถึงเก้าสิบสี่
วางเลยวางเลยวางเลย
เก้าสิบสี่
ขอบนอกเลยแล้วก็ฐานสองเอาขอบนอกขอบนอก
อ๋อพี่ทากาวให้แล้วเนี่ย
ใช่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตู้ไม่ได้ของเขา
ไปไปเลย อันนี้จะเป็น อ่าด้านบนนะครับ ส่วนที่เป็นด้านหัว
สองคนก่อน สี่แปด
พอทุกหาตัว
เอาละ
เฉยยัดไปเฉย โอ้งาม
เดี๋ยวปรับก่อน
ตรงกลางนี้
หมุนดิหมุนดิ
ไปด้านโน้นเนี่ยเชิดไปก่อน
มีคาบิเนตแล้วสวยเลย จริงๆมัน นั่งในสวนหย่อมก็สวยนะเนี่ย
เออ
อืมเทเลสอะไรอย่างเงี้ย พอดีต้นไม้อันนี้มันเยอะ
ต้องนอนให้ดูเลยเนี่ย นิ่งเลย
ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ติดคาบิเนตก็ติดแค่นี้ไงติดแค่มา
ขอบ
ให้มันเลยมานี่ไง ให้มันเลยเตียงเข้ามา
เวลาวางจะได้สวยหน่อย
ใช่ ที่นอนทับอยู่แล้วไม่เป็นไร สวย
โอ้โห ตายหมด